เดี๋ยวผมจะทดสอบในการจุ่มตัว display เนี่ยให้ดูว่าทน IP67 ได้จริงหรือเปล่า
อ๋อ นี่จุ่มให้ดูเลยนะฮะ ลึก 1 เมตร 30 นาที เป่าลมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา test โอ้โห ถ้าช็อตก็ช็อตกันให้เห็นเลย ครับ
เราก็จะเอาไอ้ตัว part ที่เชื่อมจาก process แรกๆเนี่ยมารวมกันที่
ครับพี่
process นี้จะกลายเป็น
อ๋อ
frame รถมอเตอร์ไซค์ทั้งคันรวมทั้งใส่ตัว component part ที่ส่วนอื่นลงไปนะครับ
นี่มันอย่างกับโรงงานรถเทสลาชั้นนำเลยนะพี่ จากโรงงานผลิตชิ้นส่วนสู่ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์คนไทย 100% กับแบรนด์ i-Motor โยสวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องเวลานการันตีอย่างนี้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ที่โรงงานนิวสมไทยมอเตอร์เวิร์กนะครับ ตามมาดูกับโรงงานที่ผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์คนไทย กับคันนี้เลยครับ i-Motor Vapor นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะ ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะ เพราะว่าด้วยรูปทรงที่ดีไซน์โดนใจแถมมีขนาดที่ต้องบอกว่าโอ้โหนั่งแล้วพอดีนะฮะขนาดกำลังดีเลย ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาไปดูว่าเฮ้ยเขาผลิตไทยจริงไหม เขาบอกว่าใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทยมากกว่า 80% เดี๋ยววันนี้เราไปเจอกับ CEO กันเลยดีกว่า ไป พี่ปิชาสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับคุณเวล้ ไม่พบกันต้องนานสบายดีครับ
นี่ต้อง สบายดีครับพี่นี่ต้องบอกว่านี่เราเจอกันตั้งแต่มอเตอร์โชว์นะครับ
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือพี่ปิชา CEO ของบริษัท
ครับผม
i-Motor นะครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหเราเจอกันในงาน แล้วทำไมวันนี้พี่พาผมมาที่โรงงานนิวสมไทยมอเตอร์เวิร์กแล้วบริษัทนี้เขาคือใครเกี่ยวยังไงอะพี่
ครับผม บริษัทนิวสมไทยมอเตอร์เวิร์กเป็นบริษัทที่ i-Motor ใช้เป็น main supplier ของที่ผลิตชิ้นส่วนให้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ i-Motor ครับ
อ๋อผลิตชิ้นส่วน
ครับ ครับผม
เพราะว่าเห็นพี่บอกว่าอยู่ๆจากผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็มาทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ ใช่ครับ
เอาก็คือจุดเริ่มต้นก็คือมาจากนิวสมไทย
ใช่ครับผม
มอเตอร์เวิร์กก่อน
ครับผม
นิวสมไทยนี่เขาเปิดมานานยังอะพี่
นิวสมไทยนี่ก็เปิดมาร่วม 60 ปีแล้วครับคุณเบลก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชิ้นส่วนทางด้านรถยนต์ด้วยทางด้านรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ
ครับก็เนี่ยอาจจะได้รับรางวัลการันตีจากลูกค้าที่เป็นผู้ผลิตรายค่ายรถใหญ่ๆหลายๆค่าย
้ โอ้ค่ายรถ นี่นะฮะมีค่ายดังๆนี่อยู่ด้านหลังเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมอยากถามพี่นิดนึงครับว่า
ครับ
ทำไมอยู่ๆเนี่ยพี่ถึงมาทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ก็คือเรามีแรงบันดาลใจครับว่าเราไปหลายประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยจะเห็นหลายประเทศเขาก็จะมีรถไฟฟ้าแห่งชาติรถยนต์แห่งชาติของเขาใช่ไหมครับอันนี้เรามามองว่าประเทศไทยของเราก็ยังเราเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนที่เก่งกว่าบริษัทอื่นๆในอาเซียนอยู่แล้ว
ครับ ฉายาถึงกับว่าดีทรอยต์ของเอเชีย
ของเอเชีย ใช่ครับ
พี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยเราควรจะเอาทักษะพวกนี้โน้ตฮาวพวกนี้มาต่อยอด
ควรจะมี ใช่ใช่ มาต่อยอดพอดีว่าช่วง 5 ปีที่แล้วรถพลังงานไฟฟ้ามาเริ่มมาเขาก็เลยมีความคิดว่าโอเคถ้าเราไปเริ่มต้นที่เครื่องยนต์อ่ะมันคงจะยากเพราะพวกนี้มันอาจจะเป็นร้อยๆปีในการพัฒนามานาน
ไม่ทัน ครับ
พอมาเริ่มที่ไฟฟ้าผมว่ามันอาจจะเริ่มต้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไม่มากนัก
เขาเรียกว่าความเร็วในการพัฒนาคือมันช่องว่างมันน้อยกว่า
มันช่องว่างน้อยกว่า
เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าใครก็สามารถเข้าถึงได้มันซับซ้อนมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนเครื่องยนต์
เข้าถึงได้ มันใช่ถูกต้องครับ
อันนี้ก็เลยพี่บอกว่าเราถึงเวลาที่จะต้องกระโดด
ใช่ครับ
จากผู้ผลิตวันนี้กลายเป็นผู้สร้างแบรนด์
ใช่ครับ
โอ้
โดยเฉพาะกรณีที่เรา add on ในส่วนที่เรามีโนว์ฮาวมีประสบการณ์เข้าไป มันก็จะช่วยให้เราทำให้ตั้งใจจะทำรถไฟฟ้าสัญชาติไทยที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับรถน้ำมัน
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับมันมีเคล็ดลับอันหนึงนะครับที่พี่พิชาเขาพูดกับผมว่าเฮ้ยเขามีเบื้องหลังนะตั้งแต่โครงสร้างไอ้ที่บอกว่ากว่าจะได้เนี่ยขี่ออกมาแล้วไม่กึกกักความแข็งแรงเห็นพี่บอกว่าจะพาไปดูตั้งแต่โครงสร้าง
ครับ จ้าเดี๋ยว เราเข้าไปดูในโรงงานครับ
อันนี้คือขึ้นรูปที่นี่หมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูเบื้องหลังนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์คนไทยนะฮะและได้เปรียบกว่าคนจีนด้วยครับพี่งั้นพาไปดูเลยดีกว่าพี่
ไปเลยครับไปเลยครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมพาคุณเวมาดูในส่วนของการเชื่อมเฟรมของรถมอเตอร์ไซค์ Vapor ก่อนนะครับตัวเฟรมนี้ก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นลายเชื่อมเฟรมทั้งหมดนะครับ
ก็คือจะเป็นส่วนของการทำโครง
โครงรถก็เรียกว่าเฟรมรถมอเตอร์ไซค์ครับอันนี้จะมาดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับอย่างวัตถุดิบที่เราใช้อยู่อย่างนี้นี่คือคอรถมอเตอร์ไซค์
ทั้งหมดเลย อ๋อ
นะครับที่เรามาทำ Vapor
อ๋อนี่แหละฮะ
ครับ นี่แหละครับ
โอ้ย
อันนี้เป็นเหล็ก tensile strength
Tensile strength นั่นหมายความว่าเป็นเหล็กที่ปรับปรุงคุณภาพ
เป็นเหล็กที่ ใช่มี
มีความแข็งแรงสูง
ความแรงสูง
โอ
ไม่ใช่เฉพาะชิ้นนี้อย่างเดียวนะครับชิ้นนี้หรือที่เป็น
้
rear frame
ครับ
เราเรียกว่า rear frame ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็จะเป็นเหล็ก tensile strength เหมือนกันนะครับ
โอ้อันนี้คือเป็นเหล็กที่ผลิตในประเทศไทย
เหล็กที่ผลิตในประเทศไทยแล้วเราก็มาผ่านการขึ้นรูปการกัดที่บริษัทนิวสมไทยเนี่ยแหละครับ
แล้วมาเริ่ม process ไหนต่อพี่เอามาเชื่อม
หลังจากนั้นเราจะเอาชิ้นส่วนเหล่านี้
ครับ
มาใส่ใน jig เชื่อมก็จะมี jig เชื่อมในรูปแบบในหน้าตาหลายๆแบบนะครับ
ครับ
เป็นขั้นตอนในการผลิตของเขา
อันนี้คือเชื่อมอะไรบ้างพี่
อันนี้เป็น jig ตัวนี้เป็นการเชื่อมระหว่างตัว head pipe กับ main pipe
อ๋อก็คือตรงคอ
ตัวคอและตัว main ตัว
กับตัวเฟรมหลัก
frame หลังไอ frame ตรงช่วงหน้า frame หลังมันจะอยู่ที่เอ็นอยู่ที่ jig ตัวนู้น
อ๋อแสดงว่าเฟรมหนึ่งที่เห็นเป็นคันเนี่ยคือ
อันนี้แค่ท่อนหน้ามันอย่างเดียว
อ๋อมันมีหลายชิ้น
มันมีหลายชิ้นทั้งหมดมีทั้งหมดประมาณ48ชิ้น
48 ชิ้นถึงจะออกมาเป็นคันพระเจ้านี่คือหุ่นยนต์หุ่นยนต์นี่คือ3
ครับ ใช่ครับ
station เลยเหรอพี่
ใช่ครับเชื่อมทีละ station ให้ครบ3 station อันนี้เป็นอีก process หนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณเวได้รู้จัก
มันคืออะไรอะพี่
fine boring เขาเรียกว่า fine boring ตรงหัว
ก็คือ
head pipe อีกทีหนึ่ง
มากึงให้มันเรียบ
กึงให้มันได้ขนาดดีกว่า
ให้มันร่วมศูนย์
ให้มันร่วมสูตรด้วยและได้ขนาดด้วย
เพราะว่ามันบิดจากแรงเชื่อมจากความร้อน
มันบิดจากการความร้อนจากการเชื่อมไอ้เรื่องนี้เป็นค่อนข้างจะสำคัญทำให้เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วที่ค่อนข้างจะสูงหน่อยเนี่ย
ครับพี่
รถมันไม่สั่น แล้วเรามันสามารถควบคุมรถได้ดีขึ้น
โอ้โหนี่สำคัญเลยนะเพราะ handling เนี่ยมีผลกับ
ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญ
performance มาก
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเลี้ยวผิดเลี้ยวแบบฝืนนิดเดียวมันเสี้ยววิอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วยิ่งมอเตอร์ไซค์ฟ้านี่มันปื๊ด
ใช่ ใช่ใช่ครับต่อไปก็หลังจากที่ผ่าน
โอ้โห
process boring แล้ว
ก็คือไอ้กึ่งร่วมศูนย์คอแล้ว
ใช่ครับเราก็จะเอาไอ้ตัว
ครับ
part ที่เชื่อมจาก process แรกๆเนี่ยมารวมกันที่
ครับพี่
process นี้
อ๋อ
จะกลายเป็น frame รถมอเตอร์ไซค์ทั้งคัน
เมื่อกี้ที่บอกว่าไอ้ข้างหลังก็คือชิ้นนี้
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้นะครับแล้วก็มารวมกับชิ้นหน้าที่เราเชื่อม
ใช่ครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็น
อ๋อ
frame มอเตอร์ไซค์
ก็คือจะออกมาเป็นทั้งคันเลยเสร็จแล้ว
ใช่แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับจะต้องผ่าน jig ตัวนี้อีกหนึ่งตัว
ครับ
jig ตัวนี้ก็จะเป็นเอา ไอตัว frame ที่เชื่อมจาก jig นี้เสร็จแล้วมาใส่ jig นี้รวมทั้งใส่ตัว component part ที่ส่วนอื่นลงไป
อ๋อพวก bracket จุดยึดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
จุดยึดโดยเฉพาะจุดยึดพลาสติก
อ๋อ
ก็จะมาจบที่ jig ตัวนี้
ก็คือนี่โครงเสร็จก็ต้องมาใส่พวก bracket พวกนี้
ใช่
พวกจุดยึดต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปยึดพวกมอเตอร์ที่วางแบตเตอรี่
วางแบตเตอรี่ใช่อ้าวคุณเวลรู้นะครับเนี่ย
เอา
ครับไอ้ตรงนี้วางยึด floorboard
โอ้โห ก็เป็นเอาเป็นว่าเสร็จโครงหลัก
โครงหลักก็จะเสร็จตรงที่ process นี้จาก process เชื่อมนะครับก็จะจบที่ process นี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเชื่อม swing arm เริ่มจากการทำ swing arm ก็คือทำเอา material ทำเขาเรียกว่าเราซับ process ซ้ายขวาก่อน
ครับพี่
หลังจากซับซ้ายขวาเสร็จแล้วก็เรามาใส่ในตัว jig ตัวใหญ่ ครับ
อ๋อก็คือเซตซ้ายขวาก่อน
ใช่ทำซ้ายขวาเสร็จแล้วเราก็มาใส่ชิ้นส่วนซ้ายขวาเข้ามาใน jig ตัวใหญ่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เชื่อมตัวไปตรงกลาง
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวพอซ้ายขวามันไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยจะต้องมาเซตก่อน
เซตอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ถึง
ครับแล้วก็มาใส่ component part พวก bracket เล็กๆอีกทีหนึ่ง
โอ้โหต้องบอกว่าลายเชื่อมเนี่ยคือพี่แทบจะใช้หุ่นยนต์ทั้งหมดเหมือนอารมณ์โรงงานรถยนต์ที่เขาใช้หุ่นยนต์เชื่อมหมดเลยนะพี่
ใช่ครับครับอันนี้ก็เป็นเราได้จากประสบการณ์ที่เราทำชิ้นส่วนยานยนต์มามากกว่า 50-60 ปี
โอ้โหนี่คือโนว์ฮาวที่พี่เอามาต่อยอดนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่มันอย่างกับโรงงานรถเทสลาชั้นนำเลยนะพี่
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห นี่โรงงานสมเป็นโรงงานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจริงๆนะครับแล้วอันนี้ยังไงต่อพี่
อันนี้ก็เป็นอีก process ต่อเนื่องจากตัวการเชื่อมเมื่อสักครู่นี้
ก็คือจะต้องมา file boring เหมือนกัน
ต้อง file boring ตรงรูที
อ๋อ่
ยึดครับรูนี้จะต้องร้อยแกนชาร์ปนะครับ
แล้วก็รูนี้
รูนี้มันต้องร่วมศูนย์กัน
อ๋อ เพราะว่าเชื่อมแล้วก็อาจจะบิดนะครับ
เนื่องจากแนวเชื่อมเราเห็นไหมว่าแนวเชื่อมเราเยอะมาก
ครับ
แน่นอนแล้วว่าตรงนี้มันต้องบิดตัวอยู่
ครับก็เลยจะต้องมาเก็บตรงนี้
เก็บรายละเอียดตรงนี้
นี่แหละไอ้พวกรายละเอียดตรงนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้สมรรถนะมันแตกต่างเลยนะพี่
ใช่ จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่ต้องการใช้ความเร็ว speed ที่สูงแล้วก็ต้องการ vibration ที่ดี
คือ speed ต่ำๆอย่างพวกจักรยานมันอาจจะไม่ต้อง
อาจจะไม่มีความรู้สึก
อาจจะไม่รู้สึก แต่พอมันเป็นความเร็วสูงมันเสี้ยววิเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่หลังจากที่ ผ่านจากการ boring จากเครื่องนู้นมา
ก็คือเชื่อมเสร็จแล้ว boring แล้วก็ไป
เราต้องเอาไปทำสีก่อน
ก็คือชุบ EDP
ชุบ EDP ซึ่งเราทำ EDP ภายในโรงงานเดี๋ยวสั่งนี้เราพาผมจะพาคุณเบลไปชมดู
ก็แค่นี้นะครับก็คือนี่คือ EDP มาแล้ว
EDP มาแล้ว
แล้วถึงจะเอามา
มาอัดบูท
อ๋ออันบูทตรงนี้
ตัวนี้เป็นการอัดบูทคอร่าที่ด้านหนึ่งจะเป็นด้านในเนี่ยเป็นยาง
ครับ
เพื่อ เวลาที่อันนี้ยึดกับล้อหลังใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาที่ มี vibration จากล้อ
หรือมีการสั่น
มีการสั่นสะเทือนมันจะไม่ส่งผลไปถึงตัวโครงรถโดยตรง
อ๋อรถจะไม่สั่นเพราะส่วน
เพราะตัวนี้เป็น absorber
อ๋อก็คือจะรับแรงกระแทกนะเป็นแรงสั่นแรงกระแทกเนี่ยจะมียางตรงนี้คอยรับ absorb อยู่อ๋อก็คือเครื่องนี้จะอัดบูท
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
process นี้ก็จะเป็น process ที่เราไว้สำหรับอัดไอตัวบูชสองตัวนี้
ครับ
นอกจากอัดแล้วเราต้องให้สองตัวเนี้ยร่วมศูนย์กันด้วย เป็นสายศูนย์กัน
โอ้นี่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะ
อันนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นจุดที่สำคัญ
สำคัญมากนะครับแล้วพอเสร็จหมดแล้ว
อันนี้ครับผม
ครับพี่
อันนี้ก็เป็นตัว jig check ของตัวเฟรมรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคัน
ครับก็นี่คือทำให้ดูนะครับว่าทุกคันที่ทำออกมาจะต้องมา Final QC ของโครงสร้างคืออันนี้
ใช่ครับใช่นี้
ถ้าไม่ถูกก็คือมันจะไม่ลงล็อก
ไม่ลงล็อก
ก็คือถ้ามันทำออกมาถูกต้องเนี่ยมันจะลงตามจุดเช็คต่างๆได้
ถ้าไม่ลงเราก็ต้องไปหาทางแก้ไขปัญหาอีกทีว่ามันเกิดจากอะไร นอกจากที่เราจะเอาชิ้นงานที่เราเชื่อมสำเร็จรูปแล้วใส่ jig check เพื่อตรวจสอบว่าตำแหน่งของ jig ของชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ
ครับพี่
เรายังเป็นจำเป็นต้องมาเอาชิ้นงานเนี่ยของเรามาเก็บเป็น Data ประจำล็อตไว้
อ๋อ
โดยผ่านจากเครื่องมือวัด
เหมือนเวลาเผื่อมีปัญหาเราจะได้ track data กลับมาได้
มีปัญหา ใช่ไว้เปรียบเทียบได้ว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยถูกต้องไหมData ล็อตนี้เป็นยังไงครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับล็อตที่แล้ว
ครับโอ้โหนี่เก็บเป็นภาพออกมาตามจุด 3D คืออ้างอิง
เราจะเห็น
3D เลย
3D ครับจุดที่สำคัญโดยเฉพาะจุดที่เราต้องเอาไปใช้ในการประกอบ
ประกอบกับชิ้นส่วนอื่นๆโดยเฉพาะพวกชิ้นส่วน
ใช่ครับ
power train อะไรทั้งหลายเนี่ยโอ้โหพี่นึกถึงสมัยทำ
ใช่
R&D เลยนะครับพี่นี่
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็หลังจากที่เราเชื่อมเฟรมออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการ ขัดผิวนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ต่อมาเราก็เอามาทำสี
ครับพี่
process นี้เราเรียกว่า EDP
อ๋อที่เมื่อกี้เราเห็นในตัว swing arm อันนี้ก็คือจะมา EDP ที่นี่
ใช่ครับซึ่งลายนี้เราทำลายขึ้นมาใหม่เพื่อมาออกแบบสำหรับการมาชุบสี EDP ให้กับตัวเฟรมโดยเฉพาะ เห็นไหมว่าตัวหลังจาก ความลึกของบ่อก็น่าอยู่ประมาณครับเกือบ2 เมตร
ก็คือต้องจุ่มลงไปเลย
จุ่มมันไปให้มิดทั้งตัวครับ
แล้วเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมา
โอเค
ก็เป็นระบบที่ใช้กับรถยนต์ทั่วๆไปอยู่แล้ว
ทั่วไปเพื่อความแข็งแรงมันจะได้ไม่ถูกกัดกร่อนอายุการใช้งานจะได้ยาวนาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
สำคัญนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากเห็นนะครับนั่นก็คือส่วนที่เป็น assembly เพราะว่าคนอยากเห็นรูปร่างแล้วก็โดยเฉพาะการตรวจสอบระบบไฟฟ้า
ได้ครับได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะฮะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันพี่
โอเค ครับ เดี๋ยวเราไปต่อเนื่องเลยครับ อันนี้ก็พาคุณเวลมาที่ i-Motor แล้วครับ
เมื่อกี้คือเราอยู่บริษัทซัพพลายเออร์
ไอ้กี้บริษัทซัพพลายเออร์ครับ
อ๋อก็คือผลิตโครงสร้างให้
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้มาบริษัท i-Motor Manufacturing ครับ
เป็นลายประกอบตัวรถเลย
ลายประกอบ ครับผม
โอเค
แล้วมาถึงนี่ก็ process แรกเลยนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าแผงคอล่าง
ครับ แผงคอล่างก็คือเวลาอยู่บนรถเนี่ยก็คือเราจะเสียบเข้าไปอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ลูกปืนอีกที
ใส่ลูกปืนอีกทีครับอันนี้จะตอนนี้จะใส่แบริ่งก่อน
อ๋อ ครับพี่
ครับผม
ทีนี้ต้องบอกว่าแล้วโครงสร้างของมอเตอร์ไซค์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพี่บอกว่ามันดีกว่าทั่วไปของมอเตอร์ไซค์จีน
ครับ ครับก็เดี๋ยวอันนี้นี่คือของ Vapor นะครับครับเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน
อ๋อมีของให้ดูด้วย
มีครับครับอันนี้จะเป็นโครงสร้างของรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
อันก็คือเป็นตามท้องตลาดที่ส่วนใหญ่เป็นของจีนที่เรารู้กัน
ครับ มาท้องตลาดใช่ครับ ก็จะเห็นว่าแบริ่งของเขาก็จะตัวเล็กกว่าของเรา
โอ้โห
แล้ว
กระดูกคนละเบอร์เลยนะฮะนี่ขออนุญาตเทียบนะครับ นี่คือความแตกต่างเห็นที่พี่ชาบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือถ้าเป็นแบรนด์ของจีนเนี่ยคือเป็นจักรยานที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วก็มีมอเตอร์
ใช่ ใช่จักรยานเป็นจักรยานไฟฟ้าเป็นสกูตเตอร์
แล้วก็เริ่มมาเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นสกูตเตอร์ แต่ของเราคือเราทำเป็นมอเตอร์ไซค์เลยนี่ดูกระดูกคนละเบอร์เลยนะฮะ
ใช่ เพราะเราต้องการวิ่งอย่างที่ผมเรียนคุณเวลทราบว่าเราต้องการทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้เทียบเท่ากับความรู้สึกเหมือนกับคนขับมอเตอร์ไซค์น้ำมัน
โอ้ น้ำมันเพราะเราถูก spoil ด้วยน้ำมันมาก่อนอยู่ๆจะมาขี่ดาวเขตมันไม่ได้
งั้น จะให้ยาวๆอย่างนี้ก็คงไม่ไหวครับ
นะครับโอ้โหนี่คือเหล็กคนละเรื่องนะฮะนี่ความหนาเนี่ย
ครับความหนาก็จะแตกต่างกัน
ก็แตกต่างกันนี่ครับ
ครับ
นี่คือ feeling ที่มันแตกต่าง
อันนี้ process ต่อมาจะเป็น process ที่เราจะมาประกอบล้อ กับแผ่นดิสเบรก
อันนี้เป็นล้อขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ล้อ 12 นิ้ว
12 นิ้ว
แล้วเราก็จะต้องเช็ค torque ทุกๆจุดเพื่อมีความมั่นใจว่า
อ๋อ
เรามีการแต้มสัญลักษณ์ว่ามีการเช็คจริงๆหลังจากประกอบล้อกับไอตัวแผ่นดิสเบรกแล้วเราก็มาประกอบกับมอเตอร์
ครับอ๋ออันนี้ก็คือจะเป็น hub motor
ที่ hub motor ที่เราประกอบเรา hub ตัว Vapor ตัวนี้ใช้ hub motor ขนาด 3,000 วัตต์
3,000 วัตต์ก็เทียบเท่ากับประมาณ125 130
คือถ้าเทียบกับน้ำมันใช่ไหมครับคนที่ไปทดสอบอยู่เขาก็เทียบกับประมาณ 125 ถึง 150
125ถึง150ก็คือ 3,000 วัตต์
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยถึงก็เรียกว่ามันถึงจะแทนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ถึงจะกล้าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็น process ที่จำเป็นต้องทำก็คือการยิง VIN number หรือ chassis number ของคัสซีรถนั่นเอง
เลขตัวถัง
เลขตัวถังเราใช้ระบบยิงด้วยเลเซอร์ process ถัดมาก็จะเป็น process นี้ตัวนี้ก็จะไอ้กี้ที่ผม ชวนคุณเวลไปดูเรื่องการ boring file boring ตัว head pipe
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นการเอาตัว frame ที่ file boring แล้วมาอัดแบริ่งจะอัดพร้อมกันทั้งหัวทั้งท้ายพร้อมกัน
ก็คือเอาตัวเบ้าไปวางก่อนนะครับแล้วก็จะใส่เม็ดลูกปืนอีกทีนึง
ใช่ครับซึ่ง process เนี่ยเราก็จะใส่พวกขาตั้งข้างขาตั้งคู่ swing arm ไปพร้อมๆกัน
ก็คือประกอบไปด้วยเลยระหว่างรอ
เพื่อ ใช่
อันนี้อะไรอะพี่
อันนี้ก็คือลูกปืนที่อยู่ตรงคอรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นตัวดูดลูกปืน
อันนี้ อ๋อตัวดูดลูกปืน
อันนี้อยู่คอรถด้านบนมันจะต้องได้ครบทุกเม็ด
พูดลดเวลาได้เยอะนะพี่แทนที่จะมานั่งเรียง
เดี๋ยวคุณมันนั่งเรียงลูกปืน
อันนี้ก็คือดูดขึ้นมาเสร็จ
ดูดขึ้นมาแล้วแล้วก็มาใส่ตรงคอรถมอเตอร์ไซค์ด้านบน แล้วมาปล่อยมันก็จะมาอยู่เรียงตัวอยู่บนคอรถ
อ๋อสวยงาม ของเดิมต้องมานั่งเรียงอันนี้
ของคนก็มานั่งเรียง
เอาอันนี้คือวางปุ๊บพรึบเลยสวยเลย
นี่เราก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปประกอบแผงคอล่าง ต่อไปนี้เป็น process ที่เป็นโนว์ฮาวเหมือนกันคือการขัน torque บางคนก็จะคอแน่นไปคอหลวมไปมันอยู่ที่ process นี้แหละ ถ้าทุกอย่าง dimension มันได้หมด process นี้ก็ขัน torque ได้ตามมาตรฐานได้เลย
ครับโอ้นี่เป็นดิจิตอลเลยนะ
เป็นดิจิตอลเป็นดิจิตอลใช่ครับ
นี่ดิจิตอลเลยนะโอเค หลังจากประกอบไอชุดแผงคอแล้วเสร็จ
ครับ
จะมาอะไรพี่ process ถัดไป
มาขั้นตอนนี้ก็จะประกอบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ก็จะประกอบด้วยพวกสายไฟ
อ๋อ
ECU
ครับ
แล้วก็ converter นะครับแล้วเบเกอร์
ครับ อ๋อนี่ก็คือพวก controller พวกนี้
ใช่ครับ
นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยคือที่เขาวางไว้เนี่ยจะประกอบ wiring ในตอนนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้นี่คือกำลัง wiring หมดเลยนะสาย high volt นะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะทำสำเร็จรูปมาจากผู้ผลิตสายไฟ
อ๋อนี่ก็ทำในผู้ผลิตประเทศไทย
ในประเทศไทยครับ
โอเคพอประกอบไฟเสร็จแล้วอันนี้อะไรต่อพี่
ครับ อันนี้ก็จะมายิงพวกโช้ค absorber และชิ้นส่วนพลาสติกบางชิ้น
เฮ้ยเริ่มเห็นสีสันแล้วเริ่มเห็นแล้ว
จริงๆของเราเนี่ยมีทั้งหมด6สีเราก็สามารถขึ้นสลับสีกันได้ครับ
โอ้นี่พอประกอบเสร็จแล้วนะอันนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับผ่านใส่ตัวตะเกียบหน้าแล้วก็มาประกอบล้อ
ครับ ประกอบล้อหน้าครับผม
อ๋อพวกสวิตช์ไฟ
สวิตช์ไฟ
วันนี้เมื่อกี้เรา wiring แล้วเรา wiring เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบกุญแจ
ใช่ แล้วตัวนี้เอาแฮนด์มาใส่แฮนด์ก็จะประกอบไปตัวประกับแฮนด์มาแล้วจากน้องๆที่อยู่ฝั่งนู้น
ครับ
แล้วก็จะส่งข้ามมาก็น้องๆเราเรียกว่าสับลาย
อ๋อตรงนั้นก็จะประกอบชุดย่อยมา
ชุดย่อยมา
ถามหน่อยพี่อย่างเงี้ยอย่างลายที่เราผลิตเนี่ย เดือนหนึ่งกำลังการผลิตได้กี่คันครับสูงสุด
ตอนนี้ที่ลายนี้วางแผนไว้คือเราทำที่ cycle time ต่อหนึ่งคัน cycle time มือหมายความว่าต่อหนึ่งคันเนี่ยอยู่ที่ 3 นาที
ผลิต 3 นาที
ใช่ครับ3 นาที1คัน
3 นาที1 คัน
ใช่ครับ
โอ้โห
นั่นคือเราต้องเดิน full เลยทั้งหมด12 station
โอ
ครับเพียง้แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มต้นเราไม่ได้เดิน full เราต้องเดินไปแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพไปด้วย
โอ้ถ้า3 นาทีต่อ1 คันวันหนึ่งนี่กี่ โอ้โห
ก็ชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่ครับชั่วโมงหนึ่ง20 คัน
20 คันโอ้วันหนึ่งสมมติตีสัก8
ใช่
ชั่วโมง
8 ชั่วโมงก็ 160 คัน
ก็ 160 คัน
ถ้าเอาจริงๆเราควรจะเดิน2กะถูกไหมถ้า160วันหนึ่งถ้า2กะมาน่าอยู่เอาง่ายๆก็320
320 โอ้
20ถ้าเดือนหนึ่งคูณ 20 วัน
ครับ โอ้โหนี่สำหรับใครที่สั่งรถอยู่นะครับพี่นี่พี่บอกเลยนะว่าเราผลิตทัน
6,000 ครับ ผลิตทัน
สบายสบาย
ใช่ครับ
โอ้โหก็คือ
เป็น
เดือนหนึ่งต้องมี 2-3 พันคันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราเริ่มต้น
โอ้สบายสบาย เริ่มต้นเริ่มตลาด
ได้เริ่มตลาด
ก็เลยไม่ต้องมาสต็อกเยอะเพราะว่าบางอันเนี่ยพอมันผลิตออกมาแล้วมันมีอายุ
ใช่ ใช่
ฉะนั้นก็ตามสต็อกนะครับโอเคอันนี้คือ
ใช่ แล้วเราก็เหมือนกับก็กำลังทดสอบอุปกรณ์อะไรต่างๆให้มันผ่านในช่วงนี้ไปด้วย
ครับ
หลังจากที่รถลงลายมาแล้วก็จะมาอยู่ขั้นตอนนี้
อันนี้คือ
ตอนนี้ จะเป็นขั้นตอนประกอบแบตเตอรี่ เสร็จแล้วก็ไปทดสอบ
แล้วก็จะ อ๋อ test ระบบไฟ
test ระบบไฟว่าทุกอย่างสมบูรณ์
อ๋อ
ครบถ้วนหรือเปล่า
โอ้โหแบตเตอรี่
แบตเตอรี่นี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เราผลิตในประเทศไทย
อ๋อผลิตในประเทศไทย
ใช่ครับ
อันนี้อะไรอะพี่เนี่ย
อันนี้คือสาย CAN bus
สายส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณครับ
อ๋อ
คือรถคันนี้เราใช้ระบบ CAN bus ในการส่งข้อมูลระหว่างตัวแบตเตอรี่
BMS
ECU แบตเตอรี่ก็
อ่า
BMS ใช่ไหม ECU แล้วก็
อ่า
Display
อ๋อ ECU ด้วย
ECU ด้วยครับ
อ่า
อันนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ก็จะมีสาย CAN bus ออกมาให้เรา
อ่า ครับ โอเค
ใส่แบตเรียบร้อยแล้วก็จะไปขั้นตอนที่เอาไป test ว่าระบบไฟฟ้าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับ
อ๋อมีไฟแล้วนะครับหน้าจอติดแล้ว
หน้าต่อติดแล้ว เราจะมาลองสตาร์ทรถแล้วลองปั่นดู นี่ เราดูว่า speed ขึ้นไหมไฟสูงติดไหม
อ๋อนี่เขามาดูกระจก
ดูกระจกครับ
เปิดไฟสูงไฟเลี้ยวอ๋อนี่ นะครับระบบ power train ทำงาน
บอกว่าเททำงานหรือเปล่า
นี่หมอบิดใหญ่เลยนะ ว้าว โอ้
ตอนนี้วิ่งด้วยความเร็ว 123 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
123
ใช่บนห
โอ้โห
น้าจอ อันนี้ก็เป็นการทดสอบรถบน dyno บนเครื่อง dyno
อ๋อบนเครื่องไดโน่แล้วอันนี้คือน้ำหนัก
น้ำหนัก 100 กิโลกรัม
100 กิโลนะครับ
ครับเราพยายามจะวิ่งให้ได้ speed 100 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง
โอ้ โหนี่ร้อยเลยนะฮะ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห
ปล่อยวิ่งจนกระทั่งแบตเตอรี่หมดเนี่ยบน dyno เนี่ยจะสามารถแสดงได้ถึง 200 กิโลเมตร
อ๋อ ร้อยนี่คือได้ถึงระยะ200 โลเลย
ใช่ครับบน dyno นะครับ
โอ้โห
เพราะว่าบน dyno จะเห็นว่ามันไม่มีพวกแรงปะทะลมไม่มีพวก friction อะไรต่างๆ
ครับ
ครับ
และนี่เราก็คือ Final QC
ใช่ QC ก็จะมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า
อ๋อ ตรวจสอบ Appearance
ทั้งหมดนะครับทั้ง appearance ทั้งฟังก์ชันต่างๆ
ครับพี่
จุดที่เคยเป็น defect ต่างๆนะครับก็จะให้ทาง
ครับพี่
QC นี้ recheck อีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้จุดเหล่านี้หลุดรอดไปให้ลูกค้า
อ๋อนี่ก็คือจะมาตรวจเช็ค QC
ตรวจสอบใช่ใช่ครับ
หน้าจอ
หน้าจอ
นะครับพอมาถึงตรงนี้เราเห็นลายประกอบมาตั้งแต่โครงสร้างนะครับขึ้นรูปจนประกอบเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็มาทดสอบ dyno สมรรถนะรถแล้วแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็คงมีคำถามว่า
ครับ
ไอ้พวกระบบไฟฟ้า
ครับ
ยังไม่เห็นเรื่องของการทดสอบเลย
การตรวจสอบใช่ไหมครับ
การตรวจสอบว่ายังไงมันโอเคไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าของพี่เนี่ยอย่างไอ้ตรงหน้าจออย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นส่วนที่คนกังวลเพราะมันต้องโดนฝนนะพี่แล้วมันจะกันน้ำได้หรือเปล่า
ครับ ใช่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 โอเค
รุ่นอื่นเขาเป็นหน้าจอแบบนี้แต่ของพี่แบบหน้าจอใหญ่มากเหมือนเอามือถือมาแปะคนก็ต้องกังวลเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าพี่มีการตรวจสอบเรื่องของระบบไฟฟ้าไหมอุปกรณ์พวกนี้
โอเคเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะฮะไป
ครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยเราใช้ระบบมาตรฐาน IP67
ก็คือกันน้ำลึก1 เมตร
1 เมตร
ไม่เกิน30 นาที
30 นาที
อ๋
ซึ่งผมมีอุปกรณ์ทดสอบนี้จะให้เห็น
อมีทดสอบด้วยนี่อ๋อจะทดสอบให้ดูเลย
เดี๋ยวผมจะทดสอบในการจุ่มตัว display เนี่ยของเราให้ดูว่าของเราเนี่ยทน IP67 ได้จริงหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ก็คือลึก1 เมตร
ลึก1 เมตรนะครับ จะเห็นว่าตัวเราทำตัวเลเวลน้ำเอาไว้
อ๋อนี่จุ่มให้ดูเลยนะฮะลึก1 เมตร 30 นาที
เราจะเห็นว่าตัวเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวพอขึ้นมาหลังจาก30 นาทีน้ำ
น้ำจะต้องไม่เข้าไปในตัวเรือนใหม่ถูกไหมครับรวมทั้งระบบไฟฟ้าจะต้องสมบูรณ์
โอ้
จะจับเวลา
งั้นเดี๋ยวจับเวลา
ครับผม
นะครับโอเค
แล้วระหว่างรอเขาจับเวลาเราไปดูการทดสอบอย่างอื่น
ไปดู ทดสอบอย่างอื่นนะ inspection อย่างอื่น
ครับ ครับอันนี้ก็ถัดมาก็เป็นการเช็คระบบไฟฟ้านะครับ
ที่เราถามดูว่าเอ้ยทำไมในไลน์ไม่มีเช็คก็คือมาเช็คที่นี่เลย
ซึ่ง ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นเราประกอบด้วยระบบ power train ทั้งหมดของตัวรถ ครับรวมทั้งระบบแสงสว่างนะครับแล้วก็ตัว display
อ๋อ
ครับแล้วก็ตัว switch handle ต่างๆ
ก็คือ power train ทุกอย่างที่ระบบไฟในรถคือจะมาต่อเพื่อทดสอบที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือทดสอบตั้งแต่ incoming inspection เลย
ใช่ครับ ที่จุ่มน้ำมา30 นาที
คือ เป่าลมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมา
อ่ะ
test
เทสนี้เลย
โอ้โหนี่เราไม่เตรียมนะฮะสดๆเลยนะครับ โอ้โหถ้าช็อตก็ช็อตกันให้เห็นเลย สดๆร้อนๆนี่เสียบเลยนะครับ IP67 นะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าเป็นยังไงพี่ ปั๊บพร้อมแล้ว ไอ้ยา เฮ้ยใช้ได้
ฟังก์ชันดูทดสอบฟังก์ชันดู
ลองฟังก์ชันหน่อย เดี๋ยวเขาบอกแค่เปิดติดหรือเปล่านี่ นี่นะครับคือ IP67 จริงๆแม่ ครับโอเค เรียบร้อยนะถือว่า mission เรา complete นะครับในการทดสอบนะเรื่องของคุณภาพระบบไฟฟ้านะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่พามาบุกโรงงาน i-Motor นะครับกับเจ้าตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเจ้าตัว Vapor คันนี้นะครับจะเห็นว่าผ่านตั้งแต่ลายประกอบขึ้นโครงโดยใช้โน้ตฮาวนะจากผู้ผลิตชิ้นส่วนที่มีประสบการณ์กว่า 60 ปีนะครับวันนี้พลิกมากลายเป็นผู้ผลิตผู้สร้างนวัตกรรมอย่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ i-Motor นะครับจะเห็นว่าทุกขั้นตอนเนี่ยใช้โน้ตฮาว
ครับ
ใช้องค์ความรู้นะต้องบอกเลยว่ามาตรฐานเนี่ยไม่แพ้ค่ายญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้
ครับ
สามารถมั่นใจได้เลยว่ามันทนแน่นอนพี่ปิชามีอะไรอยากจะฝากไว้กับคนทางบ้านไหมครับ
ครับ ครับก็ขอฝาก i-Motor Vapor ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เราตั้งใจจะทำเพื่อให้คนไทยได้ใช้รถที่มีคุณภาพที่ดีจริงๆนะครับแล้วขอให้เชื่อมั่นในแบรนด์คนไทยด้วยกันครับ
ครับและนี่แหละครับจากผู้ผลิตชิ้นส่วนคนไทยสู่ผู้สร้างนวัตกรรมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์คนไทย 100% นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับโอ้โหเราจะเห็นว่าเราเป็นฐานผลิตมานานนะครับวันนี้เรามาสร้างนวัตกรรมเองแล้วเราอยากสนับสนุนไหมนะครับหรือมีสีไหนที่อยากได้นะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่ปีชานะครับที่พาทัวร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณเบลครับ
โรงงานให้ดูนะเปิดให้ดูหลังบ้านเต็มๆนะครับไว้มีอะไรเจ๋งๆนะจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ครับสวัสดีครับ